เป็นครั้งแรกสำหรับกองทัพไต้หวันที่ได้เผยแพร่คู่มือป้องกันตัวสำหรับพลเรือนเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา คู่มือนี้ให้คำแนะนำประชาชนสำหรับการเอาตัวรอดในกรณีที่เกิดสงคราม เจ้าหน้าที่กลาโหมไต้หวันได้อธิบายเพิ่มเติม โดยระบุว่าคู่มือนี้ให้ข้อมูลว่าประชาชนควรตอบสนองอย่างไรในช่วงวิกฤตทางทหาร และภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ขณะที่สงครามรัสเซียยูเครนยังคงดำเนินอยู่ ไต้หวันก็ได้รับความสนใจมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องที่ควรตอบสนองต่อแรงกดดันจากปักกิ่งที่เพิ่มขึ้น ปักกิ่งอ้างว่าไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีนแผ่นดินใหญ่ แม้ว่าไต้หวันจะมีรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยและผู้นำของตนเอง ถึงกระนั้น จีนไม่เคยปฏิเสธเรื่องการใช้กำลังเข้าควบคุมไต้หวัน และได้เพิ่มกิจกรรมทางทหารรอบเกาะไต้หวันในช่วงสองปีที่ผ่านมา คู่มือของไต้หวันฉบับนี้ให้รายละเอียดวิธีการหาที่หลบภัยและเสบียง และบอกวิธีเตรียมชุดปฐมพยาบาลฉุกเฉิน โดยใช้การ์ตูนและรูปภาพเพื่อแสดงรายละเอียดเหล่านั้น ไช่อิงเหวิน ประธานาธิบดีของไต้หวันกำลังพิจารณาปรับปรุง เพื่อเสริมกองกำลังของไต้หวันให้ทันสมัย ตามแผนที่เปิดเผยเมื่อปีที่แล้ว ไต้หวันมีแผนที่จะปฏิรูปการฝึกกองกำลังสำรอง มากไปกว่านั้น รัฐบาลไต้หวันกำลังพิจารณาขยายเวลาเกณฑ์ทหารภาคบังคับออกไป ให้เกินจากข้อกำหนด สี่ เดือนในปัจจุบัน